แล้วท่านคิดดูลำต้นของพืชอ่ะ มันกว่าจะดูดผ่านขึ้นมาได้ ยิ่งตัวแคลเซียมมันเป็นธาตุที่ไม่แคลเซียมเป็นธาตุที่ไม่เคลื่อนที่นะ มันต้องอาศัยไนโตรเจนเป็นตัวพาไป ฉะนั้นสองตัวนี้จะทำงานด้วยกัน แคลเซียมไนโตรเจนทำงานเพื่อจะให้ออกดอกถ้าไม่มีโบรอนมาเป็นตัวควบคุมไม่ออกอีก เห็นไหมล่ะแคลเซียมธาตุอาหารรองไนโตรเจนธาตุอาหารหลัก โบรอนนุ่นธาตุอาหารเสริมนุ่น เห็นไหมมันเหมือนเรา ต้มยำอะ ต้มสุกแล้วอะ ใส่แต่เกลือไม่ใส่มะนาวได้ไหมเรา ไม่ใส่ข่าไม่ใส่ตะไคร้ได้ไหมมันก็ต้องใส่ให้ครบ นี่ไง เพราะนั้นมาเข้าเรื่องทางใบ พืชผิวข้างบนเนี่ยเขาเรียก epidermis มันจะมี แว็ก เคลือบอยู่เขาเรียกว่าไคตินไคตินสร้างมาจากคิวติเคิล ตัวนี้จะไม่สังเคราะห์แสงนะ เพราะมันไม่มีคลอโรพลาสต์คลอโรพลาสต์คือเมล็ดเม็ดสี ที่จะผลิตรงควัตถุรงควัตถุก็คือสีนั่นแหละก็คือคลอโรฟิลล์แหละครับคลอโรฟิลล์เป็นรงควัตถุ ฉะนั้นแสงที่จะสังเคราะห์ ในพืชอ่ะคือแสงพระอาทิตย์ที่เราเห็นเนี่ยถ้าเรามาแยกแล้วมันจะมี7สีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง พืชจะเอา รังสีที่มีสีม่วงน้ำเงินและแดงมาปรุงอาหารนะ นอกนั้นเผาไหม้ นะครับม่วงน้ำเงินแดง อ้าวแล้วมันปรุงตรงไหนอ่ะ ยังก่อน ส่วนเปลือกล่างมาเนี่ย epidermis เนี่ย ข้างล่างเนี่ย ข้างบนมันจะมีเมือก มีแว็กกันไม่ให้น้ำระเหยออกทิ้ง การสูญเสียน้ำ <coughs> แล้วก็กันไม่ให้น้ำฝนเข้ามันไม่งั้นก็บวมเวลาฝนตกหลายวันน่ะ เห็นไหม ฉะนั้น เราเวลาเราฉีดปุ๋ยน้ำเอามันจะเข้าได้ยังไงอ่ะต้องรอให้เข้าทางปากใบ ปากใบคืออยู่ข้างล่างเนี่ย ใช่ไหมปุ๋ยทั่วไปอ่ะ มันจะมีเซลล์อยู่ข้างล่างเขาเรียกว่าเซลล์คุมเซลล์คุมเนี่ยจะมี คลอโรพลาสต์ก็คือมันสังเคราะห์แสงได้แต่ว่าเซลล์คุมมันเป็นแท่งถ้าเป็นของข้าวมันจะคล้ายๆกระดูกยาวๆนะครับคล้ายๆดัมเบลอ่ะ ถ้าเป็นของพวกไม้ผลมันก็จะเป็นคล้ายๆฝักถั่ว ฉะนั้นตอนเช้าๆพอมันได้แดดปั๊บ มันก็จะมีไอออนตัวหนึ่ง เขาเรียกว่าโพแทสเซียมไอออนเนี่ยเข้าไปเกาะ กับ พวกกลุ่มคาร์บอนไอออน มันก็จะดึงน้ำมาเก็บไว้ที่เซลล์คุมอ่ะกาดเซลล์มันอ่ะมันก็จะบวมพอมันบวมปั๊บ ช่องว่างของเซลล์คุมมันมี2ตัวอยู่คู่กันอย่างเงี้ย มันเบ่งออกมันก็ปากใบก็เปิดพอปากใบเปิดมันก็ดูดน้ำฮะมันดึง แรงดึงมัน อย่างตึก35ชั้นต้องใช้30บาร์นะในการดันขึ้นแต่พืชเนี่ยมันเก่งมากมันดูด ใช้แรงดูดปูดขึ้นมาเก็บไว้ที่ใบ เพราะฉะนั้นปากใบพืชคือที่เข้าที่ออกของพวกแก๊สพวกก๊าซพวกน้ำ โดยเฉพาะคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อเอามาเก็บไว้ปรุงอาหาร เมื่อมันได้มาเสร็จ มันก็มาเอาแลกเปลี่ยนก๊าซกันอยู่ตรงชั้นล่างนี้เขาเรียกว่า อะฟองซี่ มีโซฟิล ทับศัพท์นะที่แลกเปลี่ยนก๊าซบางๆหรอกตรงนี้ใจรวมๆ ดังนั้นมันจะไม่มีสีเขียวเข้ม ส่วนข้างบนนี้สำคัญมากมันมีเป็นแท่งเป็นแท่งเป็นแท่งคล้ายๆขวดเนี่ย เขาเรียกว่า คลอโรพลาสต์ นะตรงเนี้ยเขาเรียกว่าพาลิเซตมีโซฟิล มีหน้าที่สังเคราะห์แสงละแต่เนี้ย สร้างสารสีเขียวเมื่อสังเคราะห์แสงได้ปั๊บก็จะได้พวกกลุ่ม น้ำตาล น้ำตาลเนี่ยเป็นกลูโคสนะเคลื่อนย้ายยากมันก็ต้องแปลงเป็นฟรุกโตสเพื่อจะให้เกิดการเคลื่อนย้ายถ้ามันต้องการไปเก็บมันจะเก็บในรูปแป้งเห็นไหมกลูโคสฟรุกโตสแป้งเก็บเสร็จเมื่อจะไปใช้ก็ย่อยมาเป็นอนุภาคเล็กๆให้เป็นกรดอะมิโน คือขั้นตอนสุดท้ายเหมือนเรากินข้าวเนี่ยถ้ามันไม่ย่อยก็ท้องอืดอ่ะ กินไปก็เมื่อยโอ้ยท้องอืดอาหารไม่ย่อยก็ไม่มีอะไรไปเลี้ยงร่างกายก็คือพวกกรดอะมิโนโปรตีนที่ย่อยเสร็จเป็นวิตามินเกลือแร่ไปให้ร่างกายเรากิน พืชเหมือนกันมันก็ย่อยเอาวิตามินเกลือแร่จากแป้งเนี่ยไปกิน อ่ะถึงตรงนี้ผมกำลังจะเข้าเรื่องมาที่กรดอะมิโนที่อยู่ใน ตัว พลัสวันวันนี้คุยเรื่องนี้ให้ละเอียดนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาพูดมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องพลัสวันกับเรื่องกรดอะมิโนนะครับ เดี๋ยวต่อนะครับ